มิลกี้ วันนี้แม่ของฉันไม่อยู่อ่ะ ฉันไม่อยากนอนคนเดียวเลย ถ้าอย่างนั้นฉันขอไปนอนบ้านเธอสักคืนได้ไหม ไม่ดีมั้ง บ้านของฉันไม่ค่อยปลอดภัยสำหรับคนอื่นเท่าไหร่อ่ะ ไม่ปลอดภัยยังไงเธอยังอยู่ได้เลย นะนะมิลกี้นะ ฉันขอร้องล่ะ ให้ฉันไปนอนกับเธอเถอะนะ ก็ได้ก็ได้ แต่ว่าเธอต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะ ได้เลย เมื่อเธอมานอนบ้านฉันก็จะมีกฎที่เธอต้องปฏิบัติตาม กฎอะไรบ้างว่ามาสิ นี่คือคุณยายของฉัน ท่านเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้ว วิญญาณของท่านยังวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้ไม่ยอมไปไหน ท่านรักบ้านหลังนี้มาก สวัสดีค่ะคุณยาย หนูมาดีนะคะ อย่ามาหลอกมาหลอนหนูเลยนะคะ เฮ้ย อยู่ดีๆทำไมไฟเป็นแบบนี้อะไม่ต้องตกใจ คุณยายของฉันแกแค่หยอกเล่นน่ะ แกฉันกลัว แกห้ามพูดคำว่ากลัวเด็ดขาด ทำไมอะกฎข้อที่1เมื่อมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น ห้ามพูดคำว่ากลัว หรือแสดงท่าทีกลัวเด็ดขาด เพราะวิญญาณคุณยายของฉันจะได้ใจ และแกล้งแกหนักขึ้นเรื่อยๆ โอเคโอเค ฉันจะไม่กลัวอะไรทั้งนั้น หนูไม่กลัวคุณยายหรอก ไม่ว่ายังไง หนูก็ไม่กลัว แกไปอาบน้ำได้แล้ว กฎข้อที่2ของการนอนบ้านฉันคือ ต้องอาบน้ำก่อน2 ทุ่ม ทำไมฉันต้องอาบน้ำเร็วขนาดนี้ด้วยอ่ะ ยังไม่ถึง1 ทุ่มเลย หากเกิน2 ทุ่ม น้ำที่เคยใสสะอาด อาจเปลี่ยนเป็นสีแดงของเลือด ไม่ก็มีกลิ่นเหม็นสาบของซากศพ เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ รีบไปเถอะ กฎข้อที่3ห้ามออกจากห้องนอนของฉันจนกว่าจะเช้า ห้องนอนของเธอไม่มีห้องน้ำในตัวด้วยอ่ะ แล้วถ้าฉันปวดฉี่อ่ะจะทำยังไง เธอต้องกลั้นฉี่ไว้ให้ถึงที่สุด หากเธอแหกกฎ เธออาจเจอวิญญาณของคุณยายฉันก็ได้ ตกลงฉันคิดถูกหรือคิดผิดเนี่ยที่มานอนบ้านเธออ่ะ ก็ฉันบอกเธอตั้งแต่แรกแล้วไง ว่าถ้ามานอนบ้านฉันต้องรับความเสี่ยงเหล่านี้ให้ได้ เออฉันพลาดไปแล้วไม่น่าเลยอะกฎข้อที่4ของการอยู่บ้านหลังนี้ก็คือ ต้องนอนหลับตั้งแต่2 ทุ่มถึงตี 3อะไรกันนี่เพิ่ง2 ทุ่มเองต้องนอนแล้วเหรอโอ้ยฉันนอนไม่หลับหรอกกฎข้อที่5ข้อสุดท้าย หลังตี 3เป็นช่วงที่อันตรายที่สุด เธอห้ามหลับเด็ดขาด แล้วถ้าสมมติว่าฉันหลับเกินล่ะจะเกิดอะไรขึ้น เธออาจจะถูกพรากดวงวิญญาณออกจากร่างได้นะสิ ถ้าอย่างนั้นฉันรีบหลับก่อนนะ เดี๋ยวตี 3ก็ต้องตื่นแล้ว เฮ้ยเช้าแล้วดีใจจังเลย เธอทำตามกฎได้ทั้ง5ข้อเลย คราวหน้าถ้ามีโอกาส เธอมานอนบ้านของฉันอีกนะ ฉันยินดีต้อนรับ ไม่เอาแล้ว ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะมานอนบ้านเธอ